อุ้ยโทษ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 อุ้ยไม่ได้ตั้งใจ คือมันเผลอเลื่อนไปอย่างนี้นะแล้วพี่ก็เลื่อนขึ้นไปโดนแมกมาพอดีแบบอือหือ สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับพี่บอสนะครับใน map One Piece Legendary กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาทำคลิปสนุกๆเป็นการแกล้ง เอ เอฟ เค แล้วก็เดี๋ยวดูซิว่าจะมีใครมาโจมตีเราบ้างนะครับ ระหว่างที่เรา เอ เอฟ เค อยู่ ในตัวนี้ของพี่นะครับ จะใช้ผลควันกับผลฮอตนะครับ จริงๆอันนี้ใช้แก้ขัดเฉยๆนะครับ ผลควันเจอเล่นๆนะครับ นานแล้วก็กินซะเลยไหนๆมันก็เป็นโลเกียนะครับ แล้วก็ผลฮอตนะครับ พี่กินเพื่อที่จะมาฟาร์ม defense นะครับ defense ห้าร้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่อย่างอื่นยังไม่มีเวลาได้ฟาร์มนะ ด้วยความที่เขาอัปเดต skill มาใหม่นะครับ ของผลควันนะครับ นี่ครับ Smoke Python นะครับ พี่ได้ลองเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ มันจะเป็น skill อย่างนี้ เป็นการล็อกคู่ต่อสู้เอาไว้นะครับ แล้วก็สามารถทำอะไรกับเขาก็ได้นะ เดี๋ยวพี่จะมาจับคนที่โจมตีพี่แล้วกัน โอ้ ตรงนู้นมีน้ำแข็งยังโหดเลย ถ้าโดนไปพี่หมดสิทธิ์สู้เลยนะครับ <laughs> เออ เดี๋ยวมาลองดูกันว่าพี่จะโดนคนบูลลี่ไหมนะครับ แล้วก็จะมีคนมาแกล้งพี่หรือเปล่า อ่ะ มาที่เดิม นี่พี่เปิดฮอตไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูเหยื่อกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว น้ำแข็งด้วยว่ะ เห็นพี่ใช้เป็นผลฮอตนี่เข้าทางเลยนะครับ เข้าทางเลยนะ เอาจะเปิดแล้วจะเปิดแล้วจะเปิดแล้ว เดี๋ยวพี่รอเขาเปิดก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รอดีกว่า เปลี่ยนใจละ นี่มานี่เลย มานี่เลยไอ้หนุ่ม โอ้ย พี่โดนแช่อยู่ดีว่ะ ทำไมเฮ้ทำไมเราเป็นคนอย่างนี้เนี่ย มานี่ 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 มา ไม่ต้องหนีไปไหน คือเวลาเราจับคนอ่ะ มันจะบั๊กบั๊กแบบนี้นะครับ มันจะบั๊กบั๊กแบบนี้ แต่ว่าเอาจริงๆคือเขาเสร็จพี่เรียบร้อยแล้วแหละ ตายไหม ตายแล้วนะครับ ตายเรียบร้อยแล้วนะครับ คือตอนนี้ skill มัน bug นะครับ มัน bug ตรงที่เวลาเราจับคนมา คนมันจะไม่ลอยมาตามควันนะครับ เนี่ย คนมันจะไม่ลอยมาตามควันแต่ เอ็น พี ซี อ่ะมันตามมานะครับ เจ้าคนตะกี้โดนพี่จับถ่วงน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เนี่ยนะครับ พวก เอ เอฟ เค ต้องโดนอย่างนี้ แล้วคือพี่จะจับง่ายมากเลยนะ เพราะเขาจะประมาทนะครับ เพราะเขาคิดว่าพี่จะ เอ เอฟ เค อยู่ใช่ไหม พอถึงเวลาพี่ก็จับ จับอย่างนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ โดนแน่ มาอีก มา มา โอ้สายฟ้ามาแล้ว สายฟ้ามาแล้ว สายฟ้ามาแล้ว เดี๋ยวเราดูนะครับ เขาจะบูลลี่พี่ไหม อ่า เอาปืนเปิดก่อน เอาปืนเปิดก่อน ฉลาดนะ เฮ้ยเฮ้ย อะไรอะฟาร์มเดฟเหรอ เฮ้ย เอาอ่ะ มันเอาอ่ะ ไอหนุ่มนี่มันเอาอ่ะ เฮ้ย เอาใช่ไหม ตอนนี้พี่ล็อกเขาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยิงด้วยปืน เฮ้ย หลบได้ เฮ้ย หลบได้ อืม อืม นี่พี่ปล่อยหมัดเลยนะครับ ดูสิ มันจะหลบได้สักกี่น้ำไอ้หนุ่ม มานี่ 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 ตายยัง ยังไม่ตายนะครับ For me farm haki no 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 dude เจ้ามันเป็นคนที่บัดซบ นี่แน่ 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 สรุปเขาโดนพี่อยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ลองจับกดน้ำแม่งดูดิ โอ้ย โดนจับกดน้ำแล้ว โอ้ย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  no no อย่างนั้นเหรอ อ่า ลงไปแช่เย็นไหมจ๊ะ baby อ่า เย็นไหม เย็นไหม baby อีอีอียิง sorry อย่างนั้นเหรอ sorry อย่างนั้นเหรอ ไอ้หนุ่ม ความผิดของเจ้านั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิต <laughs> เออ ความผิดของเจ้านั้นต้องชดใช้ด้วยชีวิต จำเอาไว้ เออ คนฟาร์มก็อยู่ดีๆ แม่เล่นอะไรไม่เข้าท่านะครับ <laughs> เอ้ย เอ้ย ผลนี้สนุกว่ะ จริงๆนะ เออ พี่ชอบอ่ะ มันทรมานคนดีนะครับ เออ มันทรมานคนดี คือมันไม่มีสิทธิ์หนีได้เลยนะครับ แต่ แต่ว่าเขาจะสามารถโจมตีกลับเราได้นะ เออ อัปเดตผลควันมาใหม่นี่ สนุกใช่ย่อย <laughs> เออ เฮ้ย ชอบว่ะ นะ สนุกใช่ย่อยเลยนะครับ มันแบบคนโดนมันทรมานไง แล้วยิ่งแบบคนที่เขาแบบไม่มี skill ใหญ่ๆนะครับ เออ มันชีวิตลำบากเลยนะ แต่ถ้าเป็นพวกโหดๆนะครับ พี่โดนซัดหน้าหงายไปแล้วนะครับ เออ <laughs> อันนี้ดีนะเขาอ่อนนะพี่รังแกคนอ่อนแอนะครับ พี่นิสัยไม่ดีนะ เหยื่อมาแล้วครับ เหยื่อมาแล้ว เขาจะมาสปินพี่
เขาจะมาสปินพี่
โอ้ พระเจ้า ไม่ดูตามม้าตาเรือเลย วิ่งเข้ามาโดนฮอตตายซะงั้นนะครับ สงสารเลยนะพี่นะ อ้าว โดนเปิดซะแล้ว โดนเปิดซะแล้ว น้ำแข็งยักษ์นะครับ บอมเบานะเราอ่ะ ได้สิ เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวจัดให้ อยู่ดีมาเปิดนะ เจอกันหน่อย ฉันจะเอาควันไปรับเจ้าเอง เจ้าหนุ่มน้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเผลอใช้ skill นะครับ น่าจะเป็นคนนี้แหละ พี่คิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆนะครับ มานี่เลย ตอนนี้เขาโดนขังเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาโดนพี่ขังเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเอามาจับ อุ้ยแข็ง จบเลย อย่างนี้ อย่างนี้จบเลยนะครับ อย่างนี้จบเลย เอามากดน้ำซะหน่อย อ่า เรียบร้อย ตาย <laughs> เออ ก็พอสู้ได้เหมือนกันนะ เป็นเพราะ damage เขาเบานะครับ แม่ แม้จะไม่ได้ตังค์ แต่ความสะใจมาเต็ม <laughs> เออ มาทำพี่ทำไม นะ Hello people เย่ อยากไปไหนล่ะ ไปส่งไหมอ่ะไปไปแซมนะ ไปแซมนะ ไป ไปแซมกัน เดี๋ยวรอดูนะครับ พี่ไม่มั่นใจว่าพี่จะสามารถพาเขาไปได้ไหม เดี๋ยวพี่จะเอาเขาไปปล่อยที่แซมให้นะครับ เป็นลิฟต์ขนส่งชั้นดีนะครับ เพราะตัวเขาไม่ตามมาด้วยนะ น้องๆจะสังเกตเห็นว่าตัวเขาจะไม่ตามมาด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ลองปล่อยดู แฟบ อ่า teleport มา warp มาเลยนะครับ ไม่ต้องขอบคุณนะครับ เต็มใจช่วยนะ เออ เฮ้ย แม็กมาว่ะ แม็กมาว่ะ โดนแล้ว โดนแล้ว เฮ้ย อย่านะ อย่านะ สู้นะครับ สู้นะครับ คิดดีๆนะ ควันนะ ควันนะ จับกดน้ำนะ เอ้ยลองยิงบ้าง นี่ แม็กมา ดุใช้ได้ ฮะ จะโดนปืนเหรอ คาวบอยเหรอ Hello people โอ้ยเฮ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 ้ยอย่างเท่อะดูดิ ดูท่าเขาดิ เฮ้ย เฮ้ย เขาแกล้งคนมาวะ สั่งสอนซะหน่อยดีไหม แกล้งคนเหรอ Hello อย่าแกล้งคนอย่างนั้นไม่ดีนะ เข้าใจไหม หยุดเลยนะ เออ มานี่ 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 เราอะมานี่ น่ะ เขาแกล้งคนจริงๆด้วย เฮ้ย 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 เอาเหรอ นี่แน่ จับกดน้ำ เฮ้ย เราเนี่ยนิสัยไม่ดี เฮ้ย สรุปเขาหนี เขาหนีพี่ได้แล้วใช่ไหม เขาหนีพี่หรือยังวะ โอ้ย เขาจะตายแล้วนะครับ แม้เขาหนีไม่ออกนะครับ แม้เขาจะโซยังไงก็ตาม ทรมานละสิ เฮ้ย ขังพี่เหรอ เฮ้ย อย่า อย่า โอ้ย เฮ้ย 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 พี่บักตกน้ำตาย อ่า เขาบักตกน้ำตายเองนะครับ เฮ้ย เออเออเออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เขาเอาแล้วว่ะ เขาเอาแล้วว่ะ เฮ้ย ไอ้หนุ่ม ใจเย็นดิ เออ ได้มันโหดอย่างนี้นะครับ ได้ดิไอ้หนุ่ม อย่างนี้ก็สวยดิ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ไอ้ตัวบูลลี่เนี่ย เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ มานี่เลย อุ้ยพี่ใช้ skill ผิด ไป ลงน้ำไปซะ ไอ้หนุ่ม อ่า หมดสิ้นคำบรรยายนี่แน่ต่อยมันด้วยหมัดควันเลยนะครับ คิดจะขางฉันอย่างนั้นเหรอ ยังเร็วไปร้อยปีไอ้หนุ่ม เขาเลือดน้อยมากเลยนะครับ แต่เขาก็สนุกสนุกกับการเล่นซนมากๆ อุ้ยโทษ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 อุ้ยไม่ได้ตั้งใจ คือมันเผลอเลื่อนไปอย่างนี้นะ แล้วพี่ก็เลื่อนขึ้นไปโดนแมกมาพอดีแบบ อือหือ จังหวะดีมาก ไม่ได้ตั้งใจจริง <laughs> เอ้ยเอ้ย พี่บูลลี่คนแล้วว่ะ โอ้ ไม่ดีเลยแบบนี้ไม่ดีเลย <laughs> เอ้ย เฮ้ย พี่หามันไม่เจอว่ะ ไอ้ได้เนี่ย พี่จะฆ่ามันอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ ก็น้องๆคงจะได้เห็นกันไปแล้วนะครับ ว่าผลควันนั้นใช้ประโยชน์ในการเล่นสนุกอย่างไรได้บ้างนะครับ เออ ส่วนตัวพี่ว่าพี่ก็ชอบมันนะ แต่มันจะดีกว่าถ้าไอ้ท่าเนี้ย มันทำให้ศัตรูเคลื่อนที่มากับเราด้วย เพราะบางทีเราไม่รู้นะครับว่าเราล็อกมันได้หรือยัง อันนี้เดี๋ยวผู้พัฒนาเขาคงแก้ไขนะครับ ส่วนตัวพี่คิดว่านะ แต่ถ้าเขาเกิดแก้ไขให้มันแบบมีเวลาหมดไม่ได้ล็อกได้นานอย่างนี้นะครับ คือตอนนี้มันสามารถที่จะล็อกได้นานเท่าที่นานเลยนะครับ ก็คือน้องๆสามารถกดปุ่มค้างเอาไว้ได้ตลอดอ่ะ อืม พี่ก็กดค้างเอาไว้ตลอดเลยนะครับ ถ้าเขาปรับมาใหม่ก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่าปรับให้มัน เออ ถ้ามันไม่หมดเวลานะครับ แล้วก็ศัตรูเลื่อนมาหา เลื่อนมาให้เราเห็นด้วยอ่ะ อันเนี้ยมันก็จะโคตร โคตรบันเทิงเลยนะครับ มันจะบันเทิงมากๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย